ว่ากันว่าสิ่งของที่ถูกใช้งานมาอย่างทนุถนอมนั้น มักจะมีพลังวิญญาณเข้ามาสิงสถิตอยู่ ถ้าอย่างนั้นขยะที่ถูกทิ้งขว้างล่ะ สิ่งใดกันแน่ที่จะมาสถิตอยู่ข้างในนั้น กับเรื่องราวของรูโด เด็กหนุ่มหน้าบึ้งจากสลัม เมืองที่เป็นเหมือนถังขยะขนาดยักษ์ที่ใช้คุมขังลูกหลานของเหล่าอาชญากร และก็ได้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับ โดยกำแพงขนาดมหึมา ซึ่งชีวิตที่ยากลำบากในสลัมนั้น ก็ทำให้รูโดจำเป็นที่จะต้องประทังชีวิต ด้วยการเก็บขยะขาย ก่อนที่ทุกอย่างในชีวิตของเขาจะพังทลายลงด้วยน้ำมือของใครบางคน เมื่อรูโดได้ถูกใส่ร้ายนะครับให้กลายเป็นแพะรับบาปในคดีฆาตกรรมที่ตัวเขานั้นไม่ได้ก่อไว้ ก่อนที่จะถูกจับโยนลงไปในห้วงเหวอันมืดมิดที่ใครๆต่างก็หวาดกลัวอย่างอาบิส และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ที่จะนำพาให้เขามาพบกับชายปริศนาที่เรียกตัวเองว่านักเก็บกวาดก่อนที่พลังของเขาจะตื่นขึ้น เพื่อมาเปลี่ยนแปลงโลกที่แสนเฮงซวยนี้ และนี่ก็คือผลงานมังงะแนวโชเนนที่ได้ถูกประกาศสร้างเป็นอนิเมะเรียบร้อยแล้วนะครับ กับอนิเมะอย่างเรื่อง GACHIAKUTA ที่จะเริ่มออนแอร์ให้รับชมพร้อมกันในเดือนกรกฎาคมที่ใกล้จะถึงนี้